สวัสดีครับ
มาจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำกัน
มาครับ กินข้าวกับบ่าวโหว่ครับ
มื้อนี้ได้หลายอย่างพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ลาบแดงจึ่งขึ่งอยู่ แมงวันก็อยาก อันนี้ จุนี่เนาะพี่น้อง ไปเห็นช่องเพิ่นกินแหม ช่องยาเป่าพาแซ่บนะพี่น้อง ลาวเฮ็ดอันแป้นปีกพะนะ จังซี่แหม แหม ใหญ่ๆ จังซี่แหมพี่น้อง พุ้นล่ะ บัดไปอันช่องอันสร้างกรศิลป์กินคำโคมสั่นเพีย ลาวกินบักโข่โหล่ มีแต่อันใหญ่ๆ คืออยากไหมจ้าพี่น้อง ได้กินนำเพิ่น มาจ้า อย่าเว้าโดน มากินข้าวนำกันพี่น้อง มาจ้า เข้ามาแม่
โอ้ย ข้าวก็ร้อนๆ เลย ข้าวก่ำคือเก่าครับ จุจักคำก่อนพี่น้องเอ้ย
ลาบพี่น้อง
ผักแกล้มก็หลายหลาย
แซ่บค่ะพี่น้อง
เห็นเรากินแล้วผมก็อยากครับ
มันกินเป็นแซ่บแซ่บพี่น้อง
ชิ้นใหญ่ๆ <laughs> เนื้อก็สดสดพี่น้อง
พี่น้อง
จัดคำใหญ่ๆ ไปเลย
แซ่บค่ะ สาวขาเหี่ยนบ่ถนัดดอกพี่น้องเอ้ย ดุ มันไข่ คิดอยากพี่น้อง ไข่อยู่ห้องอยาก ไข่อยู่ไกลบ้านไกลเมืองนี่ลำบากลำบากพี่น้องเอ้ย บ่คือบ้านเฮาเด้ ไปหาหมอก็ยากเนาะจ้า มันถืกเฒ่าแก่ดีเพิ่นก็พาไปเด้ จั่งสาวขาเหี่ยนปีกายนี่ก็ ป่วยก็ว่ามันสิเอาแต่กระดูกเข้าหม้อไปบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย ถืกงัวตำเนาะ ถืกงัวตำแขนหัก
ไหปลาร้า
หักสองท่อน โชคดีเนาะจ้ะ มีพี่ร้านไทย ก็สิใส่คลิปนี้ล่ะ ขอบคุณลาวเนาะจ้ะ ขอบคุณพี่จุ๋มกับอัน
ขอบคุณครับ
แฟนลาวเนาะจ้ะ เพราะตั้งแต่เจ็บ เอิ้นปุ๊บลาวมาปั๊บเลยเด้พี่น้อง มาพาไปเลย ลาวดีดี แม่ใหญ่จุ๋ม ปานีสินกับแม่ใหญ่เตี้ยเนาะ เพิ่นพาเอิ้นแม่ใหญ่เตี้ย แฟนลาวน่ะ ดีดี เอิ้นปุ๊บลาวพาไป พาไปหาหมอ เฒ่าแก่ก็ดีพี่น้อง ดีดี พอตั้งแต่พี่จุ๋มพาไปแล้ว ไปหาหมอเบื้องต้นแล้วเนาะ เพิ่นก็ว่าไปหาหมอโรงพยาบาล ไปหาหมอโรงพยาบาล เพิ่นว่าให้กลับมาห้องก่อน เฒ่าแก่ก็ว่า โอ้ คันมันหัก มันต้องไห้ว่าซั่น ไปไห้จั่งใด คนบ่มักไห้เนาะ บ่ายมาปวดหลายเนาะพี่น้อง แต่เฮ็ดงานอยู่จั่งซั้นเด้พี่น้อง หักสองท่อนก็เฮ็ดอยู่จั่งซั้นล่ะเด้ ตัวแม่ใหญ่โหวเนาะ ลาวเฮ็ดงานผู้เดียว มันหนาวเนาะ ช่วงหน้าหนาวพอดี -10 กว่าพุ้นล่ะ เทิงปวดเทิงเฮ็ด เฒ่าแก่พาไป พาไปหาหมอไปเอ็กซเรย์ เขาว่าหักสองท่อน เฒ่าแก่ลาวก็ไห้พี่น้อง ลาวเรียกตัวลูกน้อง บัดนี้เขาบอกว่าให้ไปผ่าตัดพะนะ ลาวก็เลยมาบอกว่าผ่าตัดสิกล้าผ่าบ่ ใช้เงินผ่าตัดตอนนั้นเพิ่นบอกว่าเกือบ 20 ล้านวอนพี่น้อง ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่ฮะ เกือบ 600,000 เตะ เกือบ แม่นประมาณนั้นน่ะ 500,000 กว่าพี่น้อง หลายบาทเติบ ลาวก็ว่าลาวสิออกให้ บ่เป็นหยังดอก ว่าแต่เซา ว่าแต่หายว่าซั่น สิกล้าไปบ่ล่ะ สิกล้าไปผ่าบ่ ก็เลยกลับมาห้องก่อน ก็เลยว่า อุ้ย ให้ไปถามบ่าวโหวก่อน ไปถามพ่อใหญ่โหวเบิ่งก่อน เพราะว่ามันยาก ต้องคนไปเฝ้าไปหยังเนาะจ้ะ ต้องหยุดงานอีก มาฮอดแล้ว ก็บ่อยากผ่าเนาะ ลาวก็โทรหาน้องชายลาวเป็นหมอ มันก็ว่าให้ไปรอเบิ่งโรงพยาบาลอยู่โซลซั่น ก็เลยไป บ่ได้ผ่าเลยพี่น้อง ดึงเข้า ดึงกระดูกเข้าแม่จ้ะ
<laughs> ให้กระดูกต่อกัน
ให้กระดูกต่อเข้า แล้วก็เข้าเฝือกมา เข้าเฝือกไว้ เข้าเฝือกอยู่ 2 เดือนกว่าพี่น้อง ลาวพาไปหาหมอทุกอาทิตย์ อาทิตย์นึงก็พาไป ลาวก็พาไป
ลาวดีดีพี่น้อง
ลาวดีดีพี่น้อง อยากขอบคุณลาว บ่กล้าหนีไปไสย้อนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง พี่จุ๋มอีกร้านไทยนี่ผู้หนึ่ง สั่งของจั่งซี้ เฮาบ่อยู่ลาวมาวางไว้ให้ก่อน เจ็บป่วยมีปัญหาหยังลาวพาไปหมด มีปัญหาเรื่องหยังแล่นซอยคน บอกลาวดีดี แล้วพ่อใหญ่เตี้ย ลาวบ่ค่อยนั่นดอก พ่อใหญ่เตี้ยบ่ค่อยเว้า ลาวดีดี พ่อใหญ่โหวนี่ก็คือกันเด้อพี่น้อง มันธรรมดาเนี่ย มาใหม่ๆ
มาได้ยังไม่ถึงเดือนเลยครับ <laughs> เหล็กฟาดเข้าเนี่ย เข้ากกคาง <laughs> หลับทั้งยืนเลย หงายท้องลงรถกระบะเลย ไปทำก่อสร้าง ช่วงแดดร้อนๆ เมาแดดด้วยอะไรด้วย ง่วงด้วย เถ้าแก่เพิ่นให้ยกเหล็ก เพิ่นปลดเชือกเสร็จปุ๊บ เหล็กมันหล่น เหล็กหล่นหัวทิ่ม หัวเหล็กทิ่มลงไป งัด ไอ้ท้ายมันก็งัดขึ้นมา โดนเข้าเนี่ย ป๊าบเดียว โอ้ย เย็บไปห้าเข็ม
งานเข้าจัง ตอนนั้นสาวขาเหี่ยนทันได้มาพี่น้อง เรามาก่อน พ่อใหญ่โหว่มาก่อน เรามาอยู่ก่อน โทรมาบ้าน เห็นแต่ฮอยหยิบอยู่ เอา วันเป็นอีหยัง วันไม่ทะเลาะกันกับผู้ใด เขาฆ่า เพิ่นว่าศัลยกรรมว่าซั่น
เลาะกระดูกคางออก
<laughs>
ใบชะพลูครับ
ใบงามงาม เพิ่นเก็บมาให้
ตักชิ้นใหญ่ๆ ไปเลย มาครับ
ครับ
เต็มปากเต็มคำดีจริง
ใช่ครับ บ่แม่นมากินหมดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวบ่หมดก็แม่นเข้าตู้ขั่ว คาบใหม่
ละลายในปาก ไม่ละลายในมือ
กินบ่จ้าพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ลาบงัวพี่น้องเอ้ย กินบ่หมดดอกจ้า เข้าตู้ไว้กินคาบใหม่ คาบนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาพากินใหม่เด้อจ้า
ครับผม
จ้า
สวัสดีครับ